วัสดีนะครับ วันนี้ก็เป็นวันแรกของสัปดาห์ ก็ขอพระคุณความรักของพระเจ้าอยู่กับเรา ขอ นะครับ พระคุณของพระเจ้าปกป้องเราไว้จากโรคภัยทุกอย่างและรวมทั้งอวยพรพวกเราให้พบกับความสำเร็จในหน้าที่และการงาน วันนี้ เรามาดูในบทที่ห้าของพระธรรมโครินธ์ มีทั้งหมด สิบสาม ข้อด้วยกัน ผมตั้งหัวข้อไว้ว่าการล่วงประเวณีในคริสตจักร อันนั้นเป็นอีกปัญหาหนึ่งนอกจากการแตกแยกที่เกิดขึ้น เนื่องจากการยึดผู้นำในคริสตจักรเมืองโครินธ์ และนี่เป็นปัญหาเรื่องของ นะครับ มีบางคน นะครับ ได้ ทำการล่วงประเวณีอยู่ในข้อที่หนึ่งคือเอาภรรยา ของบิดามาเป็น เมียของตน และการกระทำเช่นนั้นแม้พวกต่างชาติคนที่ไม่เชื่อในพระเจ้าก็ไม่มีการประพฤติเช่นนั้น โดยเปาโลนั้นจริงจังและ ซีเรียสนะที่จะให้คริสตจักรลงวินัยนะคนเหล่านั้น นะวันนี้หัวข้อจึงตั้งว่าการล่วงประเวณีในคริสตจักร ซึ่งเป็นสิ่งที่ชั่ว เป็นความชั่ว ที่แม้กระทั่งคนที่ไม่เป็นคริสเตียนก็ไม่ก็ไม่กระทำและพระคัมภีร์ก็ได้บันทึกอยู่ในพระคัมภีร์เดิม ที่ พระเจ้าบอกกับโมเสสกับอิสราเอลว่าอย่าทำไมครับนอนกับภรรยาของคุณพ่อ แต่ว่าในที่นี้หมายถึงไม่ใช่แม่เดียวกันเมื่อก่อน เขามีภรรยาหลายคน เป็นภรรยาของพ่อหรือเป็นแม่ต่างพ่อนะครับ ดังนั้นเปาโลได้พูดทั้งหมดสามปอปาด้วยกันที่ควรจะ กระทำ ประการที่หนึ่งคือป้องปรามคนชั่ว ประการที่สองคือปกป้องคริสตจักรจากความชั่ว และประการที่สามปฏิบัติต่อคนชั่ว เรามาดูนะครับป้องปรามคนชั่วอยู่ในข้อที่สามถึงข้อที่ห้า โดยการลงวินัย นะครับ พี่น้องเรื่องนี้และความผิดบางอย่าง ซึ่งเป็นความผิดที่รุนแรงและอันนี้เป็นอันหนึ่ง นะครับและรวมทั้งอื่นๆอย่างเช่นการสอนผิด หรือ การหว่านความแตกแยกให้เกิดขึ้นในคริสตจักร หรือการ ขโมยไม่สัตย์ซื่อ เงินของคริสตจักรหรือ จุดๆๆนะครับบางเรื่อง ซึ่งคริสตจักรจะต้อง มีการป้องปรามผมใช้คำว่าการลงวินัยคริสตจักรจะต้องเพิกเฉยไม่ได้จะต้องรักษามาตรฐาน นะครับทางศีลธรรมของคริสตจักรไว้เราจะปล่อยละเลยให้ความชั่ว หรือคนที่ประพฤติผิด ศีลธรรมบางเรื่องที่รุนแรงซึ่งส่งผลต่อคริสตจักรไม่ได้ นะครับ อันนั้นเป็นประการที่หนึ่งประการที่สอง นะผมใช้คำคำว่าปกป้องคริสตจักรข้อที่หกถึงข้อที่แปด คำหมายความว่าอะไรเพื่อไม่ให้ความชั่วแพร่แพร่ขยาย หมายความว่าอย่างไรถ้าคริสตจักร นะ เพิกเฉยไม่ได้มีการ ป้องปรามลงวินัยคนที่ประพฤติชั่ว จะทำให้คนอื่นมอง นะครับไม่เพียงแต่คนภายนอกมองให้เห็นถึงความตกต่ำ นะ ของมาตรฐานทางศีลธรรมเท่านั้นแต่ยังทำให้คนที่เป็นคริสเตียนที่อยู่ภายใน จะทำไมครับจะเอาอาจที่จะเลียนแบบอย่างในการประพฤติชั่วเมื่อเห็นว่าเฮ้ยคนนั้นทำได้ พี่น้องคนนั้นประพฤติผิดคริสตจักรก็ไม่ทำไม่ลงโทษเพราะฉะนั้น เขาเองจึงกระทำตาม เลียนแบบ ดังนั้นการลงวินัยจึงเป็นสิ่งที่ ไม่เพียงแต่ นะครับ กระทำให้คนชั่วที่กระทำผิดนั้น ยำเกรงพระเจ้าเท่านั้นแต่ยังทำ เป็นการปกป้องคริสตจักรหรือพี่น้องคนอื่นๆ ที่จะไม่กระทำหรือเลียนแบบ นะครับการกระทำผิดเหมือนกับคนนั้น หรือไม่ให้ความ ชั่วนั้นทำไมครับแพร่ขยายออกไป เหมือนอย่าง เชื้อขนมปังนะครับเมื่อเราเอง มีแป้งขนมปังเราใส่เชื้อเพียงนิดเดียวมันก็จะทำให้ขนมปังฟูขึ้นทั้งก้อนเหมือนกันความผิดบางครั้งถ้าเราไม่รีบจำจำกำจัด ความผิดบางอย่าง มันก็จะเป็นเหมือนเชื้อที่จะขยาย แพร่ออกไป ลามออกไป นะทั้งคริสตจักรซึ่งนั่นเป็นการทำร้ายคริสตจักรอย่างมาก ประการที่สามครับเปาโลแนะนำให้ปฏิบัติต่อคนชั่วอย่างไรอยู่ในข้อที่เก้าถึงข้อที่สิบสาม โดยไม่สังคมด้วย หมายความว่าอย่างไร นะครับแต่เราต้องเข้าใจจุดนี้นะครับและเราต้องเข้าใจปัญหานี้นะครับ ที่เปาโล แก้ปัญหาเรื่องการล่วงประเวณีซึ่งเป็นการล่วงประเวณีที่ทำผิดถึงขนาด นอนกับภรรยาของพ่อซึ่งเป็นความผิดที่แม้กระทั่งคนต่างชาติก็ไม่กระทำ และเป็นการกระทำผิดที่ดูเหมือนเลวร้ายมากเพราะฉะนั้นเปาโลจึงจริงจัง และลงวินัยอย่างรุนแรง ถึงขนาดตัดคนนั้นให้ซาตานหรือมอบคนนั้นให้ซาตานทำลายเนื้อหนังเขาเขาเพื่อจิตวิญญาณของเขาจะรอด แล้วข้อที่สามนี้เปาโลกลับพูด นะครับบอกว่า เขาควรจะพวกเราที่เป็นคริสเตียนที่ในคริสตจักรควรจะปฏิบัติต่อคนชั่วโดยที่ไม่สังคมกับเขา แต่เราต้องเข้าใจในข้อที่สิบเอ็ดบอกว่าถ้าผู้ใดได้ชื่อว่าเป็นพี่น้องแล้วหมายถึงเป็นคริสเตียนที่เชื่อแล้ว แต่ยังล่วงประเวณี เป็นคนปากร้ายเป็นคนขี้เมาเป็นคนฉ้อโกงเป็นคน อย่าคบกับคนอย่างนั้นแม้จะกินด้วยก็อย่าเลย ให้เราสังเกตดูนะมีความบาปหนึ่งคือการล่วงประเวณียังคงทำแม้ว่าเป็นคริสเตียนยังทำประจำแล้วแม้ว่าเป็นคนที่คริสเตียนยังเป็นคนที่โลภนะครับ แล้วยังมีรูปเคารพ แล้วเป็นคนปากร้ายเปาโลบอกว่าอย่าไปคบค้าสมาคมด้วยกันกับเขา นะ หรือมีสามัคคีธรรมกับคนเหล่านั้นเพราะ เปาโลแนะนำเช่นนั้น เพราะถ้าเรามีสามัคคีธรรม หรือคบค้าสมาคมกับคนเหล่านั้นเราอาจจะทำไมครับพลาดที่จะประพฤติตัวเหมือนอย่างเขา และประการที่สอง ที่เปาโลบอกให้เขา บอกให้เราไม่คบค้าสมาคมกับคริสเตียน ที่ประพฤติตัวปฏิบัติตัว ชั่วนะครับ ก็เพราะเพื่อให้คนเหล่านั้นละอายใจและกลับใจ นะครับแต่เปาโลไม่ได้หมายถึง จะไล่เขาออกจากคริสตจักร ไม่มีพระคัมภีร์ตอนใดที่บอกให้ทำไมครับไล่คนออกจากคริสตจักรมีเพียงเหตุผล ปัญหาเดียวคือคนเหล่านั้นสอนผิดนะครับ พี่น้องเรา สำรวจตัวของเราให้ดีนะครับถ้าเราเห็นพี่น้องคนใดที่ ได้ชื่อว่าเป็นพี่น้องแต่ยังกระทำปฏิบัตินิสัยเป็นนิสัย การล่วงประเวณี เป็นคนโลภ ยังมีรูปเคารพอยู่ที่บ้าน เป็นคนปากร้ายแล้วก็เมา ขี้เมาประพฤติตัว เราต้องอย่าไปสามัคคีธรรมหรือเข้าไปในสมาคมกินร่วมใช้ชีวิตกับเขาเพื่อเราจะได้ไม่หลงทำผิดกับเขาและ อีกด้านหนึ่งเป็นการที่ทำให้เขาเองละอายใจ และ ที่จะกลับใจด้วย ขอพระเจ้าอวยพรถ้อยคำพระวจนะของพระองค์ เพราะพระวจนะของพระองค์เป็นจิตวิญญาณและเป็นชีวิต